ถ้าหากว่ามีใครก็ตามนะคะ ที่เคยส่งคุณไสยมนต์ดำ Black Magic อะไรต่างๆ มาให้กับคุณในเวลานี้นะคะ มนต์ดำนั้นได้เสื่อมถอยไปแล้วนั่นเอง ด้วยบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์และคุณเป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติดี คนดีผีคุ้มนั่นเอง ไม่ว่าเขาจะส่ง Black Magic มนต์ดำอะไรมาก็ตาม มันก็จะวนกลับไปที่คนคนนั้นนั่นเอง พี่กบถึงบอกว่าให้เราต้องอโหสิกรรมค่ะ และทำไมถึงต้องอโหสิกรรม บางคนอาจจะคิดในใจทำเราเจ็บสาหัสขนาดนั้นในบางพลังงานปางตายเนาะ แต่จะให้อโหสิกรรมเหรอ มันง่ายไปไหมพี่หลายคนอาจจะคิดแบบนี้ พี่กบจะบอกว่า เรามีเหตุผลค่ะ ที่ต้องอโหสิกรรมนะคะ ข้อแรกก็คือเพื่อจิตใจที่สงบ การที่เราให้อภัยปล่อยวางเนี่ยมันจะช่วยให้จิตใจของเราสงบ ไม่ต้องแบกรับความโกรธความแค้น ข้อที่2ก็คือเพื่อปลดบ่วงกรรมนะคะ การอโหสิกรรมเนี่ยเป็นการปลดปล่อยทั้งตัวเราทั้งเจ้ากรรมนายเวรให้พ้นจากเวรภัยที่มันจะผูกพันกันไปในภพภูมิอื่นๆอีกนั่นเอง และข้อ3ก็คือเพื่อป้องกันการเวียนว่ายตายเกิด หากเรายังคงผูกพยาบาทโกรธเกลียดเครียดแค้นชิงชัง เต็มไปด้วยความขัดแย้งความทุกข์จากกรรมเหล่านั้น มันจะติดตามคุณไปทุกภพชาติด้วยนะ ทีนี้ในทางพลังงานก็สอดคล้องนะคะ การที่คุณยังพกพาความผูกพยาบาทโกรธเกลียดเครียดแค้นชิงชังไว้กับตัวเองเสมอ สิ่งเหล่านี้มันจะถูกฝังลงไปยังจิตใต้สำนึกระดับลึกอะค่ะ เรียกว่ามันเป็น frequency ที่เป็นแรงสั่นสะเทือนต่ำ เวลาที่จิตดับ แรงสั่นสะเทือนต่ำนี้ มันก็จะนำพาดวงจิตคุณกลับมาเกิดยังที่เดิมมาเจอกับคนเดิมๆ คู่เวรคู่กรรมหรือกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มเวรกรรมอะไรเงี้ยมันจะกลับมาที่เดิม เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ทำไมเราจึงต้องอโหสิกรรมปล่อยวางให้อภัยนั่นเอง เมื่อคุณเคลียร์พลังงานที่เป็นพลังงานลบๆพลังงานขึ้นความถี่ต่ำเหล่านี้ออกไปได้ คู่บุญบารมีเขาถึงจะเดินทางมาพบกับคุณได้นะคะ ถ้าหากว่าคุณยังไม่ยอมเคลียร์พลังงานเหล่านี้ออกไปยังเครียดแค้นยังแค้นฝังหุ่นนะคะ แล้วคุณรอหรือคุณอธิษฐานหรือคุณปรารถนาจะได้เจอคู่บุญบารมีเขามาไม่ได้ ด้วยว่าคลื่นพลังงานของตัวคุณนั่นแหละที่มันเป็นการบล็อกเส้นทาง